เปิดเจ็ดอันดับกองทัพยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเจ็ดชาติ เจ็ดประเทศที่ยอดเยี่ยมที่สุดอีกมุมของโลก หนึ่งในนั้นมีประเทศไทยเข้ารอบด้วยนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ได้รับชมการเดินสวนสนามยอดเยี่ยมที่สุดในโลกไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูกองทัพยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มาดูกันว่าจะมีประเทศไหนเข้าป้ายกันบ้าง
คลิปนี้มุ่งเน้นเนื้อหาสาระทางเทคโนโลยีสิ่งใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจกับยุคสมัยใหม่สุดไฮเทคก้าวล้ำที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้นจนใครหลายคนคาดไม่ถึงว่าจะทำสิ่งนี้ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แน่นอนว่าทุกประเทศมีการแข่งขันขีดความสามารถทางเทคโนโลยีเกือบทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรในประเทศ โดยเฉพาะฐานการผลิตด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดจุดก้าวล้ำไปอีกขั้นกับ
องค์การนาซาอวกาศเหยียบดวงจันทร์ยันนอกโลกก็สามารถทำได้
ด้วยมันสมองสองมือของมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมตัวเล็กๆแต่สามารถสร้างสิ่งใหญ่ๆได้โดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างจีนที่ล่าสุดสามารถทำฟิวชั่น
พลังงานนิวเคลียร์
ทดแทนดวงอาทิตย์ได้ ถ้าเกิดวันนั้นดวงอาทิตย์ดับสูญสลายหายไปจากโลกนี้ พี่จีนก็สามารถทำให้โลกนี้สว่างไสวได้อีกครั้ง และยังมีแผนขึ้นไปครอบครองพื้นที่ปลูกสร้างสถานีอวกาศบนดวงจันทร์อีกด้วย ด้านประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐอินเดียรัสเซียก็ไม่น้อยหน้า เกิดการแข่งขันแย่งชิงพื้นที่นอกโลกกันเลยทีเดียว ใครจะสำเร็จก่อนกันอีกไม่นานเกินรอรู้กันแต่วันนี้เราจะมาดูดูความยิ่งใหญ่ของกองทัพในเอเชียของเรา หลังจากก่อนหน้านี้ได้นำเสนอระดับอาเซียนไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูระดับเอเชียกันว่าจะมีขีดความสามารถด้านกองทัพขนาดไหน เริ่มกันที่พี่ใหญ่อย่างจีนกันเลย อันดับที่หนึ่งต้องยกให้กองทัพประเทศจีน หลังจากคว้าชัยในการเดินสวนสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกไปแล้ว พี่จีนยังคงความเป็นหนึ่งในด้านกองทัพที่ยอดเยี่ยมที่สุดในภูมิภาคนี้อีกด้วยจีนเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดและมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกรองจากประเทศอินเดียเพียงไม่กี่คนนะครับ จีนมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านคน อันดับกองทัพจีนเป็นอันดับที่สามของโลกนะครับ แพ้อันดับที่สองจากรัสเซียด้านจำนวนหัวรบนิวเคลียร์เท่านั้น อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง พี่จีนมีทหารประจำการ สอง ล้านนาย กองพลสำรองนับไม่ถ้วนนะครับ งบประมาณด้านกองทัพมหาศาลเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐนะครับ มีเครื่องบินรบ เครื่องบินโจมตี เครื่องบินรุ่นใหม่ล่องหน และเฮลิคอปเตอร์มากกว่า หนึ่งหมื่น ลำนะครับรถถังยานเกราะมากกว่า หนึ่งแสน คัน ปืนใหญ่อัตจร ปืนใหญ่ลากจูงมากกว่า ห้าหมื่น ชนิด ยิงได้ทุกพิกัด จัดได้ทุกมิติ รถยิงจรวดหลายลำกล้องมากกว่า ห้าพัน คัน และขีดความสามารถฐานการผลิตสร้างเองผลิตเอง และยังส่งขายทั่วโลกอีกด้วย ไปดูกองทัพเรือพี่จีนกันบ้างนะครับที่จีนมีเรือรบประจำการมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลำ เรือดำน้ำมากกว่า หนึ่งร้อย ลำ ล่าสุดพี่จีนยังเปิดตัวหุ่นยนต์รุ่นใหม่หน้าเหมือนมนุษย์พูดตอบโต้ทั้งท่าทางและกิริยาแทบจะแยกไม่ออกเลยว่านี่คือหุ่นยนต์ใช่ไหมและยังเปิดตัวหุ่นยนต์สังหารด้านกองทัพอีกด้วยพี่จีนยังพัฒนาอย่างรวดเร็วล่าสุดเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดและใหญ่ที่สุดอีกสองลำหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่องหนพี่จีนก็ไม่น้อยหน้าเปิดตัวเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่เช่นกันแม่ ส่วนทางด้านหัวรบนิวเคลียร์ต้องยกให้รัสเซียนะครับมีเยอะที่สุดนะครับ หกพัน กว่าลูกรองลงมาสหรัฐอเมริกานะครับมีประมาณ ห้าพัน กว่าลูกและพี่จีนไม่ต่ำกว่า สองพัน กว่าลูกนะครับล่าสุดพี่จีนยังสามารถสร้างสถานีอวกาศนอกโลกได้อีกด้วยจนทำให้อีกหลายประเทศอย่างสหรัฐต้องตื่นตัวในการพัฒนาแข่งกับจีนกันเลยทีเดียวและนี่คือศักยภาพของเบอร์หนึ่งในเอเชียและกำลังจะก้าวขึ้นสู่เบอร์สองของโลกในเร็วๆวันนี้ไปดูอันดับที่สองกันต่อเลยนะครับ อันดับที่สอง กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดและทันสมัยที่สุดต้องยกให้กองทัพเกาหลีใต้อันดับกองทัพติดท็อปอันดับห้าของโลกนะครับเบอร์สองของเอเชีย
กับการสวนสนามครั้งยิ่งใหญ่ในวันสถาปนาของกองทัพเกาหลีใต้ครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปี
เกาหลีใต้มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตรมีประชากร ห้าสิบเอ็ด ล้านกว่าคนนะครับ
งบประมาณด้านกองทัพมากถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
มีทหารประจำการ ห้าแสนห้าหมื่น นายกองพลสำรองอีกเป็นล้านนะครับรถถัง สองพันห้าร้อย คันยานเกราะมากกว่าหมื่นคันปืนใหญ่อัตจร สามพัน คันปืนใหญ่ลากจูง ห้าพัน กระบอก รถยิงจรวดหลายลำกล้อง หกร้อย คันแม่ ไปดูทัพอากาศกันบ้างนะครับ เกาหลีใต้มีเครื่องบินประจำการ มากถึง หนึ่งพันหกร้อย ลำแบ่งออกเป็นเครื่องบินรบ หกร้อย ลำเครื่องบินโจมตี สี่พัน ลำและยังมีเครื่องบินรุ่นใหม่ เอฟ สามสิบห้า จากสหรัฐอีกด้วยนอกจากนี้เกาหลีใต้ยังมีฐานการผลิตขีปนาวุธในประเทศทุกรูปแบบหลังจากที่สหรัฐเปิดโอกาสให้ผลิตอาวุธป้องกันประเทศได้ และยังมีกองทัพเรือที่ทันสมัยและทรงพลังมีเรือประจำการมากกว่า สองร้อย ลำเรือบรรทุกเครื่องบินอีกสองลำเรือฟริเกต สิบเจ็ด ลำเรือคอร์เวต ห้า ลำเรือดำน้ำอีก ยี่สิบสอง ลำนอกจากนี้ยังมีเรือดำน้ำที่สร้างเองผลิตเองพัฒนาเองเพิ่มขึ้นอีกสามลำอื่นๆไม่ขอกล่าวถึงนะครับ ไปต่อกันที่อันดับที่สามกันเลยนะครับ อันดับที่สาม กองทัพญี่ปุ่น แม่ หลังจากจบสงครามโลกในคานั้นก็ไม่มีคำว่ากองทัพญี่ปุ่นในวันนี้อีกเลยกองกำลังญี่ปุ่นถูกใช้คำนำหน้าแทนกองทัพเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองแทนแต่ยังไงก็ตาม จักรวรรดิญี่ปุ่นดินแดนแห่งนักรบซามูไรยังคงความกล้าหาญและเก๋าเกมอยู่เสมอถึงแม้ว่าอยู่ภายใต้สนธิสัญญาเจนีวากับรัฐธรรมนูญที่มีข้อจำกัดหลายอย่างหลังจากจบศึกสงครามโลกในคราวนั้นล่าสุดญี่ปุ่นได้มีมติให้พิจารณาเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญที่มีข้อจำกัดในด้านกองทัพให้เปลี่ยนใหม่จากการตั้งรับให้เปิดปฏิบัติการโจมตีก่อนได้และยังแก้ไขข้อจำกัดที่มีมานานถึง หกสิบ ปีไม่ว่าจะเป็นฐานการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่โดนจำกัดให้ปรับเปลี่ยนแก้ไขทันทีสามารถสร้างเองผลิตเองขึ้นมาใช้เองในประเทศได้โดยทางญี่ปุ่นมองว่าท่ามกลางภัยคุกคามรอบด้านญี่ปุ่นไม่สามารถนิ่งเฉยและตกเป็นเป้านิ่งได้จึงเร่งพัฒนาขีดความสามารถทางด้านกองทัพคืนชีพกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นอีกครั้งเอาละสิงานนี้ล่าสุดญี่ปุ่นทุ่มงบประมาณด้านกองทัพถึง เจ็ดจุดเก้าห้า ล้านล้านเยนหรือคิดเป็นเงินบาทไทย หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทงานนี้บอกได้เลยว่าถ้าจะเทียบกับทางไทยเรางบประมาณด้านกองทัพของไทย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทของญี่ปุ่น หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับท่านผู้ชมก็คิดคำนวณกันเอาเองว่าห่างกันกี่เท่านะครับถึงแม้ญี่ปุ่นยังเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองแต่ขีดความสามารถด้านบุคลากรในประเทศประกอบกับเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศงานนี้บอกได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศของญี่ปุ่นปรบมือพร้อมกันให้มติผ่านฉลุยกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ทันสมัยที่สุดสั่งตรงจากสหรัฐ เอฟ สามสิบห้า เอ และ เอฟ สามสิบห้า บี จำนวนมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ลำนับว่าเป็นฝูงบินที่ทันสมัยที่สุดและทรงพลังที่สุดในภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้แถมยังทำข้อตกลงกับทางสหรัฐอเมริกาให้เครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า จะต้องประกอบในประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดและล่าสุดญี่ปุ่นสร้างโรงงานผลิตเองประกอบเองจึงมีเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ที่ผลิตในประเทศเพิ่มจำนวนขึ้นไปอีกหลายลำจนทำให้ชาวเอเชียจับตามองพร้อมยกให้เป็นอันดับที่สามที่มีฝูงบินรบมากที่สุดและทันสมัยที่สุดในเอเชียและนี่คือศักยภาพของเบอร์สามในเอเชียที่น่าจับตามอง ไปต่อกันที่อันดับที่สี่กันเลยนะครับ อันดับที่สี่ ยังคงตกเป็นของกองทัพเกาหลีเหนือถูกจัดอันดับกองทัพยอดเยี่ยมที่สุดของเอเชียหลังแพ้คะแนนกองทัพญี่ปุ่นไปแบบฉิวเฉียดจากผลโหวตเว็บไซต์ชาติยุโรปให้คะแนนเป็นเอกฉันท์ในด้านการพัฒนากองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเรียกได้ว่าญี่ปุ่นแซงหน้าเกาหลีเหนือไปแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวสำหรับฐานการผลิตของญี่ปุ่นกับฝูงบินรบอย่าง เอฟ สามสิบห้า จนชาติยุโรปเชื่อว่าสามารถครองน่านฟ้าได้มากกว่าเครื่องบินรบอื่นใดจึงทำให้ญี่ปุ่นชนะคะแนนเกาหลีเหนือเป็นเอกฉันท์ สี่ต่อหนึ่ง จากคณะกรรมการ ห้า ท่าน งดออกเสียงหนึ่งท่าน แต่เกาหลีเหนือก็ยังคงความแข็งแกร่งในด้านกองทัพและกำลังพล แถมยังมีเขี้ยวเล็บที่มีอานุภาพสูงอย่างขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยไกล ที่เกาหลีเหนืออ้างว่ายิงไกลถึง ห้าพัน กิโลกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีเขี้ยวเล็บที่น่ากลัวอีกอย่างของเกาหลีเหนือ นั่นก็คืออาวุธนิวเคลียร์มากกว่า สามสิบ ลูกอยู่ในกำมืออีกด้วย
และนี่คือแสนยานุภาพของเบอร์สี่ในเอเชียกับกองทัพเกาหลีเหนืออันดับที่ห้ายังคงตกเป็นของกองทัพอินโดนีเซียหลังแพ้คะแนนเกาหลีเหนือไปอย่างน่าเสียดาย สองต่อหนึ่ง งดออกเสียงสามท่านนะครับแพ้คะแนนอาวุธหนักด้านอาวุธนิวเคลียร์แต่อื่นๆไม่แพ้นะครับส่วนอันดับที่หกยังคงเป็นของเวียดนามนะครับทั้งฐานการผลิตอาวุธในประเทศและกองทัพที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องส่วนอันดับที่เจ็ดเป็นของประเทศไทยนะครับหลังแพ้คะแนนเวียดนามไปแบบฉิวเฉียด สามต่อสอง คะแนนแม่และนี่คือศักยภาพ เจ็ด อันดับของกองทัพที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชียเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกองทัพเขมรเปิดการซ้อมรบด้วยรถถังประจันบาน สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม